ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆพบกับคุณนุ้ยอีกแล้วนะคะในคลิปนี้นะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เด็กๆก็ได้ทดลองไปแล้วใช่ไหมคะสัปดาห์นี้นะคะคุณนุ้ยมีกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ที่สนุกกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยนะคะเราจะมาทดลองกันในสัปดาห์นี้นะลูกนะคือน้ำตาลละลายแสนสวยนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการทดลองนะลูกนะ เราต้องมารู้จักกับอุปกรณ์กันก่อนนะคะค่ะอุปกรณ์แรกที่เราจะใช้นะคะก็คือน้ำเปล่านะคะ ต่อมานะคะ น้ำมันพืชอีกเหมือนเดิมนะคะ ต่อมานะคะ เป็นจานพลาสติก หรือว่าเด็กๆสามารถใช้จานกระเบื้องที่มีอยู่ที่บ้านของเด็กๆ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือหัวใจสำคัญของการทดลองนี้เลยนะคะ ก็คือน้ำตาลก้อนนั่นเองนะคะ ค่ะต่อมานะคะก็จะเพิ่มสีสันให้กับน้ำตาลของเราให้สวยนะคะ ก็คือสีผสมอาหารนะคะ คุณนุ้ยจะใช้2สีนะลูกนะ คือสีเขียวและสีแดงนั่นเองนะคะ ค่ะคุณนุ้ยให้เวลาเด็กๆไปเตรียมอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองพร้อมกันค่ะ ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆได้เตรียมอุปกรณ์ในการทดลองเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองไปพร้อมกันเลยนะคะคุณนุ้ยจะทดลองทั้ง2อย่างเลยนะคะ ก็คือทดลองในน้ำเปล่ากับในน้ำมันนะลูกนะจานแรกนะคะ คุณนุ้ยจะเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ จานต่อมานะคะ จะเป็นน้ำมันนะลูกนะ คุณนุ้ยก็จะเทน้ำมันลงไปนะคะ เทให้ทั่วจานเลยนะคะ พอเราเททั้งสองอย่างแล้วนะคะ ต่อมานะลูกนะ เราจะใส่น้ำตาลก้อนที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปในน้ำเปล่าก่อนนะคะ ต่อมานะคะ เราจะวางน้ำตาลก้อนลงไปในน้ำมันนะลูกนะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือ เราจะเทสีผสมอาหารนะลูกนะ ทั้งสองสีที่คุณนุ้ยเตรียมไว้นะคะ เทลงไปในน้ำตาลนะลูกนะ ทั้งสองสีเลยนะคะ คุณนุ้ยจะหยดลงไปแล้วนะคะ สีเขียวนะคะ ต่อมาคุณนุ้ยก็จะหยดสีแดง ในน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ คุณนุ้ยก็จะมาหยดสีผสมอาหารในจานที่เป็นน้ำมันนะคะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ หยดสีเหมือนกันเลยนะลูกนะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ น้ำตาลทั้งสองจานนะลูกนะ จานที่เป็นน้ำเปล่ากับจานที่เป็นน้ำมันนะลูกนะ เห็นไหมคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จานที่เป็นน้ำเปล่านั่นเองนะคะ น้ำตาลก็จะละลายในที่เป็นจานน้ำเปล่านะลูกนะ เห็นไหมคะ น้ำตาลจะค่อยละลายจากที่เป็นก้อนนะลูกนะ ก็จะละลายเป็นของเหลวนะลูกนะก็จะเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำเปล่าของเรานะคะ ต่อมานะคะเด็กๆลองมาดูนะคะจานที่เป็นน้ำมันเห็นไหมคะยังเป็นก้อนเหมือนเดิมเลยเพราะว่านะลูกนะที่ไม่ละลายเพราะว่าถึงจะเป็นของเหลวเหมือนกันกับน้ำนะลูกนะแต่น้ำมันนะลูกนะจะมีไขมันที่อิ่มตัวนะลูกนะจึงไม่สามารถละลายได้นะคะเห็นไหมคะเด็กเห็นความแตกต่างระหว่างน้ำมัน กับน้ำเปล่าไหมคะ จานที่เป็นน้ำเปล่าละลายเรียบร้อยนะคะ ค่ะการทดลองนี้นะคะก็ได้จบลงแล้วนะลูกนะเด็กๆลองไปทดลองดูนะคะสนุกมากๆเลยค่ะค่ะถ้าเด็กๆทดลองเสร็จแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมเลยถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งมาให้ครูนุ้ยดูด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย